ก่อนหน้านี้ Honda Global ปล่อยภาพ Civic Concept วันที่ 17 พฤศจิกายนนี้ ครั้งแรกในโลกเป็น Prototype Car ที่ใกล้เคียงกับเวอร์ชันผลิตจริงมากที่สุด ก่อนเตรียมจะเปิดตัว All New Honda Civic Generation ที่ 11 เวอร์ชันผลิตจริงอย่างเป็นทางการในช่วงปี 2021 ทั้งตัวถังซีดาน 4 ประตูและแฮชแบ็ก 5 ประตู 17 พฤศจิกายนในสหรัฐตรงกับวันที่ 18 พฤศจิกายน ราวๆ 10 นาฬิกา ตามเวลาในประเทศไทย Honda เผยโฉมรถต้นแบบ All New Civic Generation ที่ 11 ตัวถังซีดาน 4 ประตู เผยให้เห็นงานดีไซน์ทั้งภายนอกและภายในห้องโดยสาร ภายนอกลดความสปอร์ตลงจาก Civic Generation ที่ 10 เน้นเส้นสายที่เรียบง่ายขึ้น ออกไปใกล้เคียงกับ Design Language ของ Audi ส่วนภายในห้องโดยสาร เน้นเรียบง่ายกว่าเดิม คล้ายรุ่นพี่อย่าง Accord จอกลางแบบ Floating รวมถึงพวงมาลัยดีไซน์ใหม่ที่ยังไม่เคยใช้ในรถยนต์ Honda รุ่นไหนมาก่อน Honda ปล่อยภาพอย่างเป็นทางการ พร้อมข้อมูลเบื้องต้น หน้าจอมาตรวัดแบบ Full Digital LCD ขนาด 10.2 นิ้ว เป็นครั้งแรกใน Civic จอกลางทัชสกรีน 9 นิ้ว รองรับ Wireless Apple CarPlay Android Auto ระบบเสียงรอบทิศทาง Bose Premium Sound System ลำโพง 12 ตำแหน่ง ระบบชาร์จโทรศัพท์ไร้สาย ไฟหน้าไฟท้ายแบบ LED หลังคาซันรูฟเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า แป้นเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย Paddle Shift ล้อขนาด 18 นิ้ว พร้อมยาง 235 40 R18 ระบบเบรกมือไฟฟ้า EPB ระบบ Auto Brake Hold ในเครื่องยนต์ของ Honda Civic ใหม่นั้น เวอร์ชันอเมริกามี 2 รูปแบบ เบนซิน 2.0 ลิตร เครื่องยนต์ 4 สูบ Double Overhead Camshaft iVTEC ขนาด 2.0 ลิตร 1,996 ซีซี พละกำลังสูงสุด 160 แรงม้า ที่ 6,500 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 187 นิวตันเมตร ที่ 4,200 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ CVT ขับเคลื่อนล้อหน้า อีกเครื่องยนต์หนึ่งเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรเทอร์โบ เครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบขนาด 1.5 ลิตร 1,498 ซีซี พละกำลัง 182 แรงม้า ที่ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 240 นิวตันเมตร ที่ 1,700 ถึง 4,500 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ CVT ขับเคลื่อนล้อหน้า ในส่วนของมิติตัวถังนั้น เมื่อเทียบกับ Honda Civic รุ่นเดิม พบว่ารุ่นใหม่ยาวขึ้น 25 มิลลิเมตร กว้างขึ้น 1 มิลลิเมตร และเตี้ยลง 2 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อยาวขึ้น 37 มิลลิเมตร ระบบความปลอดภัยเบื้องต้นใน All New Civic ถุงลมนิรภัยรอบคัน 10 ตำแหน่ง ถุงลมนิรภัยด้านข้างสำหรับเบาะนั่งด้านหลังเป็นครั้งแรกใน Civic ระบบเตือนมุมอับสายตาด้านข้าง Blind Spot Information System ระบบ Honda Sensing กล้องด้านหน้ารถ Front Wide View Camera ระบบเตือนการจราจร Traffic Jam Assist ระบบช่วยเบรกที่ความเร็วต่ำ Low Speed Braking Control ระบบไฟสูงอัตโนมัติ ระบบเตือนและช่วยควบคุมรถเมื่อรถออกนอกช่องทางเดินรถ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางเดินรถ ระบบเตือนการชนรถและคนเดินถนนพร้อมระบบช่วยเบรก ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน พร้อมปรับความเร็วตามคันหน้า Adaptive Cruise Control with Low Speed Following
เป็นยังไงครับ เพื่อนๆคิดยังไงกับ New Civic Generation ใหม่ คอมเมนต์กันใต้คลิปเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบฟังข่าวรถอัปเดตเรื่องรถ สามารถกดติดตามได้เลย จะมีข่าวรถอัปเดตที่นี่ทุกวัน